นักเรียนครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกเขาเรียกลำน้ำอะไร
น้ำเจียน
ฮะ
น้ำเจียน
น้ำเจียน
สายน้ำเล็กต่อใส่กับน้ำทา
สายน้ำเล็กต่อกับสายน้ำทา
ใช่ แม่น
อ่าน้ำเจียนอันนี้มันถือว่ามันเยอะหรือมันน้อยนี่
น้อย
มันน้อยตอนนี้เป็นเดือนธันวาคมเนาะ
ใช่
สิ้นปีเนาะ
แม่น
พรุ่งนี้ก็เป็นวันปีใหม่ละพรุ่งนี้ก็หนึ่งมกราอ่า
คนมาตกปลานั่นน่ะ
ไหนเราเราไปดูพี่เขาตกปลาได้ไหม
ได้ได้
ไปได้ไหม
ได้ได้
อ่าพาไปหน่อยเดี๋ยวเราไปดูนะครับสายน้ำเจียงสายน้ำเจียนไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนักเรียนครับออกเสียงถูกไหมน้ำอะไรนะ
น้ำเจียน
ฮะ
เจียน
น้ำเจียนน้ำเจียนมันมีความหมายไหมเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้นะเออเรามาดูพี่พี่
ช่วงสองสามวันฝนตกหนักใช่ไหมน้ำขุ่นเนี่ย
ฝนตก
ตก ตกไม่หนัก
ตกตกหนักหรือไม่ตกไม่หนักแต่ตกนานเออเดี๋ยวเราไปดูนะครับพี่เขาตกปลาขออนุญาตพี่เขาถ่ายได้ไหมเนี่ย
นาน ไม่หนักไม่หนัก ได้
โอ้พี่เขาตกปลาเยอะเลยสบายดีมีคนตกปลาด้วยวันนี้ได้หรือยังครับ
ยัง
ยังไม่ได้นะเออสบายดีพักผ่อนมาพักผ่อนดี
มาโดนแล้ว มาโดนแล้วอ้าย
แปดโมง
แต่แปดโมง
เออมาตกแปดโมงตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ฮะกี่โมงแล้ว
สิบ จะ
ดูดิกี่โมง
สิบโมง
ฮะ
สิบโมงปลาย
สิบโมงป่ายยังบ่ได้เลยเหรอ
ยัง
ยังปลายังไม่กินเบ็ดเลยอ๋ออันนี้ก็มีคุณพี่เขาก็มานั่งตกปลาด้วยที่ลำน้ำธรรมชาตินะครับแขวงหลวงน้ำทาส่วนใหญ่ไปตกทางไหนครับ
แถวๆนี้แหละ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะ
นี่แหละ
ได้เคยได้ตัวใหญ่สุดปลาอะไรที่ที่ผ่านมา
ปานในอ่า
ฮะ
ปานใน
ปานใน
ประมาณกี่กิโลครับ
มันสองสามโล
สองสามโลถือว่าใหญ่แล้วใช่ไหม
บ้านเรา ถือว่าใหญ่
นั่นแหละ
สองสามโลนี่ถือว่าใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ เยอะ
ถือว่าใหญ่มากแล้วนะ
ใช่
สองสามโลนี่เนาะตัวใหญ่สิเออส่วนใหญ่เราเอาไปเขาเอาไปกินกันหรือเอาไปขายนี่ถ้าตกได้นี่
แม่นแม่น
กิน
ไปกินนะเออไปกินกันเนาะตกตกเอาไปกินกัน
กิน เลี้ยง เลี้ยงชีพ
เลี้ยงชีพนะวิถีชีวิตของชาวลาวนะครับก็ใช้อะไรเป็นเหยื่อครับเนี่ย
อื
อะไรเนี่ย
หัวอาหาร
หัวอาหาร
นั่นแหละ
เอ่อ เอา
ลำอ่ะ
ลำ แล้วเราเราเอาใส่กับอะไรใส่ยังไง
ตะกร้อ
มีตะกร้อใส่เหรออ๋อใส่ตะกร้อ
นั่นแหละ
เป็นลำ หัวอาหารถ้าเอาไส้เดือนเอาตัวหนอนมันได้ไหม
ก็กิน
กินไหม
ก็ได้นะ
ได้นะ
แล้วแต่
แล้วแต่แต่วันนี้ไม่ไม่ได้เอาหนอนมาเหรอ
บ่เนี่ย
บ่ได้เอาหนอนมาอ่า
ไม่ ไม่เอามา ส่วนหลายเขาตึกแต่ ตะกร้ออาหารเหยื่อ
อืม ถ้าวิ่งไปตามทางรถขาวนี่ก็คือจะมุ่งหน้าไปสู่เมืองสิงห์ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะใช้เวลา
คนขับไวก็ประมาณ สี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาทีบอกฮอดชั่วโมงนะ ประมาณชั่วโมง
ถ้าขับช้าก็ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงชั่วโมงกว่าเนาะอ่า อันนี้ก็ อยู่ที่สะพานกับเด็กๆนะครับดู น้องเขาตกปลา รถก็กำลังมุ่งหน้าจะไปเมืองสิงห์นะครับ รถที่วิ่งมานี่คือกำลังจะมุ่งหน้าไปทางเมืองสิงห์ครับ สบายดีสปปลาว